ตัวคนเดียวไร้ญาติ หลังจบรักเจ้าสัว เปิดอาชีพปูดำ สรารัตน์ เปลี่ยนตัวตนในวัย ห้าสิบเจ็ด นายทหารยศใหญ่ยังขอจีบ หลายคนอาจลืมไปแล้วก็ได้ว่านักแสดงสาวสวยรวยเสน่ห์คนนี้มีดีกรีเป็นถึงรองนางสาวไทย ปีพ.ศ. สองห้าสองเก้า รวมทั้งตำแหน่งรองอันดับสอง มิสเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย สำหรับปูดำ สรารัตน์ รุ่มเรืองวงศ์ อดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ซึ่งเธอถือเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งของวงการละครไทย ที่มีผลงานมากมายอาทิบ่วงหงส์ ดาวเปื้อนดิน ปริศนาของเวตาล อุบัติเหตุ หมูแดง เป็นต้น ปูดำ สรารัตน์ รุ่มเรืองวงศ์ หนึ่งในอดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ซึ่งเธอเคยเปิดใจถึงสถานะหัวใจที่ปิดตายมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมกับเปิดบ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสไตล์อบอุ่น น่าเข้ามาเยี่ยมเยือนอย่างที่สุด เพราะมีสนามหญ้ากว้างขวางไว้รับแขก อีกทั้งยังสามารถทำกิจกรรมยามว่างกับสมาชิกในครอบครัวได้อีกด้วย สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ว่างค่ะ จริงๆก็ว่างมานานแล้วนะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี แต่ถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหมก็มีเยอะนะ เพราะว่าตัวพี่เองทำธุรกิจร้านอาหาร แถวนี้มันก็เลยมีพวกทหารตำรวจเยอะ แต่พี่เองกลับมองว่าถ้าเราคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่มันจะยาวกว่าเท่านั้นเองค่ะ แสดงว่าก็มีมาจีบจริง แต่ว่าไม่มีใครเข้าวินเลยสักคน ไม่มีค่ะ ไม่เอาเลย กลัวคนจะมองว่าเราวางสเปคสูงเกินไปบ้างหรือเปล่า รุ่นนี้แล้วไม่มีวางแล้วค่ะสเปค เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนถูกใจเท่านั้นเองค่ะ ใช้คำว่าปิดตัวเองได้หรือเปล่าสำหรับสถานะหัวใจณตอนนี้ ปิดค่ะ เพราะว่าพี่ชอบชีวิตโสด แต่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่คิดมีแฟนเลยนะ คือถ้าหากในอนาคตมีคนเข้ามาจีบแล้วพี่เปลี่ยนใจมันก็อาจจะเป็นไปได้ คือมันเป็นเรื่องของอนาคตพี่เองก็ไม่กล้าไปตอบแบบฟันธงขนาดนั้น อยู่คนเดียวแบบนี้รู้สึกเหงาบ้างไหม เหงาค่ะ แต่ว่าอย่างที่ทราบคือ ถ้าช่วงไหนมีละครพี่ก็จะต้องทุ่มเวลาให้กับกองถ่ายอย่างเดียว ดังนั้นเวลาจะเอาไปเจอใครที่ไหน มันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วค่ะ อีกอย่างการอยู่คนเดียวสำหรับพี่ มันก็มีความสุขแล้วนะ ชีวิตมีความสุขดีทุกอย่าง ตอนนี้ก็ว่างค่ะ จริงๆก็ว่างมานานแล้วนะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี แต่ถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหมก็มีเยอะนะ เพราะว่าตัวพี่เองทำธุรกิจร้านอาหาร แถวนี้มันก็เลยมีพวกทหาร ตำรวจเยอะ แต่พี่เองกลับมองว่าถ้าเราคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่ มันจะยาวกว่าเท่านั้นเองค่ะ เรื่องหัวใจที่ไร้สถานะของเธอ เราก็รู้จนหมดแล้ว ต่อไปนี้เรามาเข้าบ้านเธอดีกว่า อยากจะรู้ว่าจะดีๆ มีความอลังการแค่ไหน แต่ต้องบอกเลยว่าบ้านสวยแถมมีสไตล์สุดอบอุ่น ไปกันเถอะ ตามเรามาดูบ้านของปูดำกัน